สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมเนาะจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกันค่ะ ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด วันอังคารเนาะจ้าพี่น้องเนาะวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้อง ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยามในเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ขอสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะคันพี่น้องบ่กดกระดิ่งยามยายไพศรีอัปเดตคลิปใหม่ๆหรือว่าลงคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิพลาดชมผิดพลาดพิจารณาเนาะจ้าพี่น้องค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าก็สิบ่ได้พลาดชมแนวทางเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องมักอาจารย์ใดหรือว่าชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์มาคุยกันก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้ยายไพศรีมาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะของอาจารย์ยุทธนาพารวยว่าสั่นเพิ่นเข้าตั้งแต่สิบหกเมษายนเนาะพี่น้องเนาะเข้าแปดเจ็ด ตรงๆแล้วก็มาเบิ่งงวดวันที่สองพฤษภาเนาะพี่น้องก็เข้าหนึ่งแปดตรงๆคือกันจ้าข้างล่างมาตามต่อเลยเนาะจ้างวดวันที่สิบหกพฤษภาว่าอาจารย์ยุทธนาพารวยเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้าอาจารย์ยุทธนาพารวยเพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นหกบนว่าซั่น เด่นหกห้าสองแล้วก็เด่นหกบนจับคู่ใส่หกกับสองว่าสั่นจ้าเพิ่นขายมา แปดหกสองหกห้าหนึ่ง ห้าเก้าหกว่าสั่นสองตัวบนเพิ่นกะหกสองหกสามแปดหกและเก้าหกว่าสั่นเด่นลางเก้าว่าสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะขายมา จับคู่ใส่กับสามกับเก้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะมาเบิ่งข้างล่างเพิ่นเนาะจ้าเนาะสามหนึ่งเก้าสามเก้าหนึ่งและเก้าแปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ฝันเป็นจริงมาสองใบเนาะพี่น้องแง่ไปซีก็เลยเอาไม้เบิ่งทั้งสองใบเลยเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่กะ เบิ่งเอาที่อาจารย์ใดที่เคยเบิ่งเนาะจ้าเนาะอันนี้ฝันเป็นจริงตัวแรกเพิ่นขายมาคล้ายๆกันนี่แหละเนาะจ้าสิบหกพฤษภาหกสี่ว่าสั่น วิ่งแปดบนว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าสามตัวเพิ่นก็ห้าหกแปดว่าสั่นสองตัวบนก็หกห้าห้าแปดและหกแปด แลนลางหนึ่งว่าสั่นพี่น้อง ก็ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าและหนึ่งหนึ่งของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นพี่น้อง มาฟังเบิ่งฝันเป็นจริงฟังทั้งนี้พี่น้องสามตัวเพิ่นบอกว่า เก้าหนึ่งห้าว่าสั่น แล้วก็เก้าหนึ่ง หนึ่งห้าและเก้าห้าว่าซั่นคือฝันเป็นจริงฟังนี่ยายไพศรีเสียวลงให้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะฟังแรกก็สิบ่ได้เอาลงเนาะจ้ะเนาะอันนี้ฟังนี่ฟังที่เก้าหนึ่งห้านี่ยายไพศรีก็สิเอาลงมาให้ตลอดเห็นเบิ่งตลอดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้า เลขวิ่งสูตรเจาะบนว่าสั่นผิดถูกขออภัยเด้อว่าสั่นนางฟ้าพารวยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าเจาะบนให้หนึ่งตัวเดียวว่าสั่นพี่น้องได้ตัวใดก็ลองเอามาใส่เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าแนวทางตัดล่างว่าสั่นเพิ่นบอกว่าดับล่างแน่นอนว่าสั่นของแอดเปิ้นเนาะพี่น้องเนาะแอดเปิ้นเพิ่นบอกว่าดับล่างสี่ว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะดับล่างเนาะพี่น้องเนาะของแนวทางของแอดเปิ้นน่ะเข้าไปพอมาเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ของปากกาสองสีเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นวงกลมให้เขาเจ็ดสองตรงๆตัวเพิ่นวงกลมให้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าว่าปากกาสองสีเพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มาสองหนึ่งสองศูนย์สองเก้าสามหนึ่งสามศูนย์สามเก้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์และสี่เก้าเพิ่นวงกลมให้คือเจ็ดสองก็คือสามหนึ่งกับสี่เก้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามอาจารย์ท่านนี้อยู่ก็แคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะของแอดปากกาสองสีเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้คู่เด่นว่าสั้นของพี่ใหญ่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้มาเด่นสองกับแปดว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็จับคู่ให้เจ็ดสองเจ็ดสามสองสามแปดสองแปดสามแปดเจ็ดสามตัวเพิ่นก็มีสองแปดสามสองแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดหกแปดสามห้าแปดสองและเก้าแปดสองว่าสันจ่าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของพี่ใหญ่ว่าสันจ่าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ชุดสรุปตามสูตรว่าสันของอาจารย์ของแอดชายครูเนาะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาเอาสามตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเก้าสามหนึ่งสามสี่สี่เก้าหกหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าหกเก้าสามศูนย์ว่าสั่นชุดกันว่าสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็มีเก้าหกสามเก้าศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สามและสี่ศูนย์หนึ่งว่าสั่นจ้าจากแนวทางของชายครูเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้ได้จ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดมีเนาะจ้าพี่น้องเนาะสิบหกพฤษภาหกสี่ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแนวทางของแอดมีเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดศูนย์ว่าสั่นเน้นๆเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่สามตัวเพิ่นก็ หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์สี่ สี่ศูนย์หนึ่งและสี่สองหนึ่งสองสี่ว่าซั่นกันศูนย์สามครับว่าซั่นเน้นๆกับสองศูนย์สี่เด้อพี่น้องสองตัวเพิ่นก็เน้นๆกับศูนย์สองกับศูนย์สี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของแอดหมีเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ดับขาดล่างว่าซั่นเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วดับสอง ล่างว่าซั่นเอาอยู่นะจ้าว่าซั่นก็บ่มีสองเนาะพี่น้องมันออกหนึ่งแปดเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าดับเจ็ดล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของดับขาดล่างยาทิพย์เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์พี่เนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของอาจารย์พี่เลยเนาะจ้า สิบหกพฤษภาคมหกสี่ว่าซั่นจ้าบนว่าซั่นแปดสอง แปดสามศูนย์สองและศูนย์สามว่าซั่นข้างล่างเพิ่นก็ศูนย์แปด สามแปด ห้าแปดและเจ็ดแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของ อาจารย์พี่เนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามอาจารย์พี่อยู่ค่ะ เก็บหน้าจอไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของ เฮียไก่บ้านเศรษฐีว่าซั่นจากการขยายกระจักสิชัดบ่ชัดเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สามตัวบนเพิ่นขายมาศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าและศูนย์สามแปด ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามแปด หนึ่งห้าแปดและสามห้าแปดว่าซั่นจ้า สองตัวเพิ่นก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งว่าซั่นพี่น้องหนึ่งห้า หนึ่งแปด สามห้า สามแปดและห้าแปดว่าซั่นจ้าจากแนวทางของเฮียไก่บ้านเศรษฐีผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เนาะจ้ะเนาะ กะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้ะเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ยายไพศรีเอามาลงให้ล้วนแต่เป็นแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะ พิจารณาเอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมักจะดันใดชื่นชอบอาจารย์ใดค่ะจังจัดจวดจาดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอให้ อยู่ดีมีแห้งเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภสุขุสุขคนเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า